สนับสนุนโดย LH Bank Flexi Invest Link ประกันชีวิตควบการลงทุน ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ สนใจโทร 1327
คุณผู้ชมครับวันนี้เรามาคุยเรื่องตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกากันนะครับณตอนนี้ช่วงเช้าวันจันทร์ที่ 13 กันยายนที่ผ่านมาตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาตลาดหลักไม่ว่าจะเป็นทั้งดาวโจนส์ NASDAQ แล้วก็ S&P ตอนนี้ก็ติดลบไป 0.8% โดยประมาณด้วยกันแต่ช่วง 1-2 เดือนที่ผ่านมานี้นะครับยังมีปัจจัยที่หนุนหุ้นกลุ่มเชิงรับไม่ว่าจะเป็นทั้งกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคกลุ่มธุรกิจเพื่อสุขภาพหุ้นกลุ่มนี้น่าลงทุนอย่างไรเดี๋ยวตอนนี้เราไปฟังคำแนะนำนะครับจากทาง LH Bank และที่สำคัญคุณทวีรัตน์ก็จะวิเคราะห์ให้ฟังก่อนสำหรับหุ้นกลุ่มนี้นะครับ
กลับมาติดตามกันต่อค่ะคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าปลายเดือนนี้ 21-22 กันยายนเราก็จับตาดูนะคะการประชุมของเฟดค่ะธนาคารกลางสหรัฐว่าจะมีทิศทางมุมมองอย่างไรกันมากขึ้นแต่ทีนี้ค่ะเราดูกันหน่อยนะเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็จะเห็นว่าตลาดเนี่ยปรับเข้าสู่โหมดเชิงรับมากขึ้นนะคะ Defensive หุ้นเชิงรับก็เป็นหุ้นที่เรียกว่าหุ้นทนทานค่ะเวลาตลาดเขาเหวี่ยงมากในกลุ่มนี้ก็จะไม่ค่อยเหวี่ยงตามเขานะคะพูดง่ายว่าค่อนข้างจะมั่นคงแต่ถ้าใครคาดหวังโอ้โหหวือหวาอะไรอย่างนี้ไม่ใช่กลุ่มนี้นะคะอาจจะเป็นกลุ่มอื่นนะคะกลุ่มเติบโตก็อาจจะเป็นไปได้พาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยค่ะสำหรับตอนนี้ที่เราต้องการดูทิศทางนโยบายทางด้านการเงินของเฟดเราก็ต้องดูความผันผวนของตลาดนะคะช่วงที่ผ่านมาถือว่าค่อนข้างผันผวนเลยทีเดียวตัวเลขของสหรัฐนะคะดูเหมือนว่าจะมีการเติบโตอย่างชะลอตัวลงในเดือนสิงหาคมต่อเนื่องจากกรกฎาคมดูกันหน่อยค่ะ สีเทาๆตรงนี้คือกรกฎาคมนะคะสิงหาคมคือสีน้ำเงินตรงนี้คุณผู้ชมจะเห็นค่ะว่าดัชนี PMI ที่ไปวัดในภาคของการผลิตและบริการปรับตัวย่อลงในเดือนสิงหาคมค่ะภาคการผลิตลดลงจาก 63.4 ไปเหลือ 61.1 ในภาคของการบริการจาก 59.9 ไปเหลือ 55.1 ชะลอตัวลงนะคะ ขณะที่ non-farm payroll ก็คืออัตราการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเดือนที่แล้วกรกฎาคมอยู่ที่ 940,000 มาสิงหาคมคาดการณ์ว่าจะเห็นสัก 750,000 ออกมาต่ำกว่าคาดค่อนข้างที่จะเยอะออกมา 230,000 นะคะ 235,000 ตำแหน่งเท่านั้นเองถือว่าผิดคาดไปเยอะเหมือนกันนะคะแต่ตัวเลขการว่างงานค่อนข้างดีขึ้นค่ะจาก 5.4% ว่างงานลดลงนะคะเหลือ 5.2% นี่คือตัวเลขของอเมริกาในเดือนสิงหาคมออกมาค่อนข้างจะชี้ชัดว่ามันชะลอตัวลงบ้างนะคะไปดูกราฟิกถัดไปค่ะกราฟิกนี้ก็จะทำให้เห็นว่าแล้วค่าเงินดอลลาร์สหรัฐล่ะเป็นยังไง แข็งค่ามาตั้งแต่ประมาณระดับดัชนี dollar index นะคะที่ 90 ยิ่งตัวเลขเยอะ 91 92 93 เนี่ยก็คือตัวเลขชี้ว่าดอลลาร์แข็งค่าขึ้น เมื่อไหร่ก็ตามที่สหรัฐไปเจอภาวะวิกฤตของเดลต้านะคะความผันผวนดอลลาร์ก็จะอ่อนลง แต่ถ้าหากว่ามีนโยบายทางการเงินที่เข้มข้นก็จะแข็งค่าขึ้น ช่วงนี้ค่ะเราเขาไต่มาตั้งแต่ 90 นะคะจนถึงประมาณ 92 93 ช่วงนี้ วันที่ประกาศประมาณ 3 กันยายนว่าตัว Non Farm Payroll เนี่ยอัตราการจ้างงานนอกภาคการเกษตรออกมาผิดคาดอย่างที่บอกไปกราฟิกที่แล้ว 700,000 กว่า อยากจะเห็นแค่ 200,000 กว่า ดอลลาร์ก็ย่อลงมาแล้วก็เด้งขึ้นมาแข็งใหม่ในช่วงหลังนะคะไปดูกราฟิกถัดไปค่ะ กราฟิกถัดไปเนี่ยจะเป็นการสัมภาษณ์มุมมองของนักกลยุทธ์นะคะทางด้านรอยเตอร์เนี่ยไปสัมภาษณ์มุมมองของนักกลยุทธ์ 60 คนช่วง 30 สิงหาไปจนถึง 2 กันยายนว่าคุณคิดเห็นยังไงล่ะนะคะไปดูวงตรงนี้กันหน่อยค่ะสำหรับวงตรงนี้เป็นการถามว่านะคะตรงนี้ซ้ายมือของจอนะคะเขาถามว่าคุณคิดว่าดอลลาร์สหรัฐเนี่ยจะมีทิศทางอย่างไรต่อไปในช่วง 3 เดือนข้างหน้าปรากฏว่า 42% สีฟ้าๆบอกว่าฉันว่าเขาน่าจะแข็งค่าขึ้นดอลลาร์น่าจะแข็งค่าขึ้นขณะที่สีส้มๆบอกว่าไม่น่าจะต่างจากเดิมสักเท่าไหร่นะคะอยู่ที่ 38% ขณะที่มุมมองบอกว่าอ่อนค่าลงอยู่สัก 20% คุณผู้ชมก็จะเห็นว่า ส่วนใหญ่ก็จะมองว่าแข็งค่าขึ้นกับไม่แตกต่างแต่จริงๆแล้วความผันผวนในตลาดยังคงมีอยู่อีกหลากหลายปัจจัยด้วยกันนะคะไปดูกันต่อค่ะแล้วที่ผ่านมาล่ะ ในภาพของคนที่ลงทุนเนี่ยในกลุ่มไหนนะคะที่ถือว่าค่อนข้างจะน่าสนใจอ่ะเปลี่ยนกราฟิกกันนะคะ ผลตอบแทนของกลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆค่ะคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมีทั้งหลายๆสีนะคะ Utilities ก็เป็นกลุ่มผู้ให้บริการทางด้านสาธารณูปโภคนะคะในช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นต้นมาเนี่ยถือว่าให้ผลตอบแทนค่อนข้างที่จะดีกลุ่มหุ้นเติบโตโดดเด่นอย่างกลุ่มเทคโนโลยีก็ถือว่ากลับมาดีเหมือนกันนะคะผลตอบแทนเนี่ยสำหรับกลุ่ม utility หรือสาธารณูปโภคเนี่ย 9% กว่า 8% กว่ากลุ่ม REIT หรือกองอสังหาริมทรัพย์ก็ถือว่าดีนะคะอยู่สัก 8% กว่า healthcare ก็ 7% กว่าทั้งหมดตรงนี้เนี่ยนะคะมีเทคโนโลยีตัวเดียวที่เป็นหุ้นกลุ่มเติบโตนอกนั้นเนี่ยจะเป็นกลุ่ม Defensive หรือกลุ่มแนวรับนะคะกลับมาเป็นที่ต้องการอีกครั้งหนึ่งในช่วงนี้ท่ามกลางตลาดที่หลายคนมองว่ามันค่อนข้างที่จะผันผวน Defensive ก็จะเป็นอะไรที่หลายคนเขาต้องการมากยิ่งขึ้นนะคะ Consumer Staple นะคะก็พวกอุปโภคบริโภคก็ถือว่าดีซึ่งแตกต่างจากกลุ่ม Financial กับ Industrial นะคะที่อยู่ค่อนข้างจะได้ผลตอบแทนน้อยหน่อยนะคะกลุ่มนี้เป็นกลุ่มค่อนข้างที่จะเกี่ยวข้องกับหุ้นคุณค่า value นะคะที่ไปหาซื้อในราคาที่ถูกและคาดหวังว่ามันจะมีมูลค่าที่แท้จริงที่สูงกว่านั้นไปดูกันต่อค่ะ ในกราฟิกนี้เนี่ยนะคะเราไปดูความเสี่ยงที่ยังเกิดขึ้นอยู่ปริมาณหนี้สาธารณะของรัฐบาลสหรัฐค่อนข้างที่จะสูงเพดานหนี้เขา 28.5 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในเดือนมิถุนายนไปแตะ 28.5 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐลดลงมาหน่อยในกรกฎาคมเหลือ 8.4 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเขากำลังเจรจากันอยู่ว่าจะปรับเพดานหนี้ของเขาเพิ่มขึ้นได้หรือเปล่าไม่งั้นเขาจะเผชิญกับเรื่องของ การผิดนัดชำระหนี้นะคะน่าจะคุยกันสักประมาณตุลาคมนะคะไปดูกราฟิกถัดไปค่ะกราฟิกถัดไปเราพาคุณผู้ชมไปดูหุ้นนะคะผลตอบแทนของหุ้นกลุ่ม Defensive คัดเลือกกันออกมีหลายตัวเหลือเกินนะคะ American Tower นี่ก็เป็นตัวที่เกี่ยวข้องกับ เทคโนโลยีนะพวกโครงสร้างพื้นฐานการสื่อสารไร้สายนะคะ Costco ก็เป็นห้างค้าปลีกไฟเซอร์กลุ่มยาแต่ว่าคุณผู้ชมจะดูค่ะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหุ้นของกลุ่ม Defensive จะให้ผลตอบแทนที่สูงกว่า S&P 500 ที่อยู่ที่ 1.75% นะคะไฟเซอร์เรารู้จักกันดีอยู่แล้วกลุ่มของยานะคะ American Tower Costco ก็จะมีทางด้านของ Walmart ที่อาจจะต่ำกว่าหน่อยนะคะแล้วก็ United Health ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพและเรื่องประกันแต่ความเสี่ยงเกี่ยวกับตลาดสหรัฐเนี่ยไม่ได้มีแค่ประเด็นหุ้นดอลลาร์สหรัฐนะคะตัวเลขค่าเงินเขาที่เหวี่ยงแล้วเนี่ยยังมีประเด็นเรื่องของโรคระบาดสายพันธุ์ใหม่ๆของโควิด -19 นะคะจีนเข้ามาควบคุมมาตรการในประเทศที่จะมีหุ้นหลายตัวของจีนที่ไปเทรดที่อเมริกาก็ได้รับผลกระทบด้วยเหมือนกันมุมมองเหล่านี้ค่ะเดี๋ยวเรามาถามนักวิเคราะห์กันหน่อยนะคะว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกันบ้างกับตลาดหุ้นอเมริกาค่ะ
ครับตอนนี้เราก็ต่อสายพูดคุยกับคุณเพิ่มศักดิ์ จักร์มงคลชัยครับผู้อำนวยการสำนักที่ปรึกษาทางการเงินจาก LH Bank อยู่ในสายกับเราสวัสดีครับคุณเพิ่มศักดิ์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ครับคุณเพิ่มศักดิ์ครับมองให้เห็นภาพของตลาดการเงินทั่วโลกในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนครับมีอะไรที่เป็นประเด็นที่น่าจับตาบ้างครับ
ครับผมครับก็เดี๋ยวมาเริ่มมาที่ตลาดฝั่งยุโรปกันก่อนเลยนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการเผยถึงตัวเลขยอดค้าปลีกของสหราชอาณาจักรนะครับ ประจำเดือนสิงหาคม ปรากฏว่าตัวเลขเนี่ยออกมาขยายตัวเพียง 2.4% เท่านั้นนะฮะเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับลดลงจากเดือนก่อนค่อนข้างมากเนี่ยที่ขยายตัวถึงกว่า 9% นะครับแสดงให้เห็นถึงการชะลอตัวของยอดค้าปลีกนะครับปัจจัยหลักเนี่ยที่ทำให้ตัวเลขยอดค้าปลีกเนี่ยเริ่มชะลอตัวลงนะครับมาจากราคาของสินค้าที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นรวมถึงภาวะขาดแคลนแรงงานนะครับส่งผลให้ราคาสินค้าเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยยังมีการประชุม ECB เมื่อวันที่ 9 กันยายนที่ผ่านมาโดยทาง ECB เนี่ยประกาศคงดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ระดับเดิม 0% ส่วนดอกเบี้ยที่ทางธนาคารพาณิชย์ฝากไว้กับทาง ECB เนี่ยอยู่ที่ระดับเดิมเช่นกันที่ติดลบ 0.5% แต่จะเริ่มลดวงเงินต่อเดือนในไตรมาส 4 นะครับสำหรับโครงการซื้อพันธบัตรฉุกเฉินเพื่อช่วยลดผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับหรือโครงการที่เราเรียกว่า PEP นะครับซึ่งช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจะอยู่ที่ 80,000 ล้านยูโรต่อเดือนส่วนเพดานของวงเงินโครงการ PEP เนี่ยยังอยู่ที่เท่าเดิมนะฮะที่ 1.85 ล้านล้านยูโรนะครับสุดท้ายนะครับมาที่ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยมันเริ่มมีการปรับฐานแล้วนะฮะหลังทาง Goldman Sachs เนี่ยสถาบันการเงินชื่อดังเนี่ยได้ออกมาปรับลดเป้าหมายการเติบโตของเศรษฐกิจสหรัฐนะครับในปี 2021 ลงนะฮะจากเดิมที่ 6.2% เนี่ยปรับลดลงมาที่ 5.7% และได้ปรับเป้า การเติบโตในไตรมาส 4 จาก 6.5% ลงมาที่ 5.5% ดัชนีดาวโจนส์เนี่ยปรับตัวลดลงถึง 5 วันติดต่อกันนะครับส่งผลให้สัปดาห์ที่ผ่านมาให้ผลตอบแทนติดลบ 1.2% ส่วน S&P 500 เนี่ยลบไป 1.7% แล้วก็ NASDAQ 100 เนี่ยลบไป 1.4% ครับ
ค่ะนั่นคือภาพที่เราเห็นกันทั่วโลกนะคะแต่ทีนี้ถ้าเรามาเจาะที่ตลาดหุ้นอเมริกาจะเห็นว่าเดือน2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นกลุ่ม Defensive เนี่ยนะคะกลุ่มแนวรับเนี่ยได้รับความนิยมมากยิ่งขึ้นแล้วก็ให้ผลตอบแทนที่น่าสนใจปัจจัยอะไรคะที่ทำให้ทิศทางตลาดเป็นอย่างนี้ค่ะ
ครับผมก็ในช่วง 1-2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นสหรัฐนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็นส่วนใหญ่ก็จริงแต่ถ้ามองลงไปในรายกลุ่มอุตสาหกรรมนะครับจะพบว่ากลุ่มไหนเนี่ยที่ให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างโดดเด่นในช่วงที่ผ่านมาจะพบว่ากลุ่มอุตสาหกรรมเชิงรับนะครับอย่างกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ healthcare และก็สินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างโดดเด่นนะครับส่วนกลุ่มวัฏจักรเนี่ยให้ผลตอบแทนที่ติดลบนะครับปัจจัยหลักที่ทำให้เป็นแบบนี้เนี่ยมันมาจากปัจจัยที่1นะครับเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยได้ผ่านจุดพีคของการฟื้นตัวไปแล้วนะฮะสังเกตได้จากตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญอย่างเช่นพวกตัวเลขดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคการผลิตและก็ภาคบริการถึงแม้ตัวเลขมันจะยังขยายตัวได้ดีแต่ก็เป็นการขยายตัวที่ชะลอตัวลงนะครับส่งผลให้บอนด์ยิลด์10 ปีของสหรัฐเนี่ยถึงแม้ว่าในช่วงหลังๆเนี่ยจะมีทิศทางในการปรับตัวเพิ่มขึ้นแต่เมื่อเทียบกับช่วงต้นไตรมาส 2 ที่อยู่ที่ระดับ 1.5 ถึง 1.6% นะครับก็ถือว่าปรับตัวลดลงมาค่อนข้างมากล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ 1.34% ส่งผลบวกต่อหุ้นในกลุ่มเชิงรับปัจจัยที่2นะครับตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องและนับตั้งแต่เข้าปี 2021 เนี่ยดัชนี S&P 500 นะครับมีดรอดาวที่ต่ำมากเพียงแค่ 4% เท่านั้นและถ้านับตั้งแต่จุดต่ำสุดของดัชนี S&P 500 ที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนมีนาคมปี 2020 ดัชนี S&P 500 เนี่ยได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา 1 เท่าตัวแล้วส่งผลให้นักลงทุนนะปรับโหมดเป็นเชิงรับมากขึ้นนะครับเพื่อลดความเสี่ยงในการ จากการปรับฐานแรงนะฮะปัจจัยที่3เนี่ยเป็นเรื่องที่ว่าในช่วงปลายเดือนกันยายนนี้นะครับจนถึงเดือนตุลาคม ตลาดการเงินโลกเนี่ยจะมีเหตุการณ์สำคัญที่เราจะต้องติดตามกันหลายเหตุการณ์เลยนะครับอย่างเช่นการประชุม FOMC ในวันที่ 21-22 กันยายนนี้นะฮะที่น่าจะมีความชัดเจนเกี่ยวกับการลดทอนการอัดฉีดสภาพคล่องการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีของประเทศเยอรมนีนะฮะประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่ที่สุดในกลุ่มยูโรโซนในวันที่ 26 กันยายนสุดท้ายนะครับการโหวตของสภาคองเกรสเกี่ยวกับงบกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานมูลค่า 3.5 ล้านล้านเหรียญที่มี deadline ในวันที่ 27 กันยายนซึ่งจะส่งผลไปที่การโหวตเพื่อขยายเพดานหนี้ของรัฐบาลสหรัฐด้วยปัจจัยต่างๆเหล่านี้นะครับมันจะส่งผลให้นักลงทุนเนี่ยปรับโหมดเป็นเชิงรับมากขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ
ครับคุณเพิ่มศักดิ์ครับวันนี้เราพูดถึงเรื่องกลยุทธ์การลงทุนเชิงรับนะครับที่มีแนวโน้มจะเป็นแบบนี้เพิ่มมากขึ้นนอกจากอุตสาหกรรมที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ธุรกิจเพื่อสุขภาพกับอุปโภคบริโภคแล้วมีกองทุนไหนที่เข้าไปลงทุนในอุตสาหกรรมใดที่น่าจะตรงกับแนวคิดนี้บ้างครับ
ครับผมสำหรับการลงทุนในแบบเชิงรับนะครับอันที่จริงเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง ลงทุนในกลุ่มอุตสาหกรรมอย่างอสังหาริมทรัพย์ healthcare และก็กลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคเพียงอย่างเดียวนะครับหุ้นที่มีคุณภาพสูงก็จัดว่าเป็นการลงทุนในการแบบเชิงรับเช่นกัน คำว่าหุ้นคุณภาพสูงเนี่ยมันก็หมายถึงบริษัทที่เป็นผู้นำในอุตสาหกรรมย่อยต่างๆนะที่มีความได้เปรียบเชิงแข่งขันทำกำไรได้สูงมีกระแสเงินสดในปริมาณมากแล้วก็มีตราสินค้าที่แข็งแกร่งนะครับอย่างพวกหุ้น Apple Microsoft เนี่ยที่จัดเป็นหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีหรือว่าหุ้น LVMH นะฮะของฝรั่งเศสที่เป็นเจ้าของแบรนด์เครื่องแต่งกายชื่อดังอย่างหลุยส์วิกตองเนี่ยก็จัดอยู่ในกลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือยนะครับหุ้นเหล่านี้เนี่ยจัดเป็นหุ้นคุณภาพสูงทั้งหมดแล้วก็เป็นการลงทุนที่ออกแนว Defensive ระดับหนึ่งเช่นกันโดยเราสามารถเรียกหุ้นเหล่านี้ว่า Defensive Technology และก็ Defensive Consumer Discretionary ได้นะฮะโดยหุ้นเหล่านี้เนี่ยก็จะมีความผันผวนที่มากกว่ากลุ่มที่เป็น Defensive แท้ๆอยู่ระดับหนึ่งแต่สิ่งที่ได้มาด้วยเนี่ยก็คือการเติบโตที่ดีกว่านะครับสำหรับกองทุนที่เข้าข่ายว่าเป็นกองทุนที่มีกลุ่มอุตสาหกรรมเชิงรับเป็นส่วนใหญ่และมีหุ้นเทคโนโลยีและสินค้าฟุ่มเฟือยขนาดใหญ่ด้วยเนี่ยแบบแรกนะครับจะเป็นกองทุนที่เน้นลงทุนในบริษัทที่มีตราสินค้าระดับโลกโดยจะเน้นไปที่กลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคเป็นส่วนใหญ่นะฮะเนื่องจากมีความต้องการที่สม่ำเสมอ แบบที่2นะครับจะเป็นกองทุนที่เน้นลงทุนในหุ้นที่มีความผันผวนต่ำหรือว่า low volatility โดยกองทุนประเภทนี้เนี่ยจะเน้นไปที่การลงทุนในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีและสินค้าฟุ่มเฟือยขนาดใหญ่ซึ่งอาจจะมีความผันผวนมากกว่าแบบแรกสักเล็กน้อยนะครับแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยก็มีการเติบโตที่ดีกว่าเช่นกันครับ
ได้ครับช่วงนี้ขอบคุณคุณเพิ่มศักดิ์นะครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับคุณเพิ่มศักดิ์ จักร์มงคลชัยจาก LH Bank นะครับก็ให้ข้อมูลว่าเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาณตอนนี้อาจจะไม่ได้เติบโตอย่างร้อนแรงอย่างที่คาดนะครับตอนนี้ประเมินกันว่าอาจจะโตไม่ถึง 6% ด้วยซ้ำไปตอนนี้หุ้นกลุ่มเชิงรับที่มีธุรกิจขนาดใหญ่รวมไปถึงมีแนวโน้มในการเติบโตสม่ำเสมอก็กลายเป็นสิ่งที่น่าจับตามากยิ่งขึ้นครับคุณชวิรัตน์ครับ
ค่ะหุ้นก็มีความผันผวนนะคะกลุ่มนี้ก็น่าสนใจค่ะคุณผู้ชมคะทางด้านของ LH Bank ได้พัฒนาแอปพลิเคชัน LH Bank M Choice ขึ้นมานะคะให้เราสามารถซื้อขายค่ะสลับสับเปลี่ยนกองทุนรวมนะคะได้จาก 12 บลจ.ชั้นนำเพียงแค่ทำธุรกรรมง่ายๆผ่านโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะคะนอกจากนี้ยังเพิ่มช่องทางในการอัปเดตเทรนด์การลงทุนสุด Exclusive ค่ะที่ Facebook Group นะคะกับจับเทรนด์ลงทุน by LH Bank Advisory ค่ะคุณผู้ชมสามารถเข้าไปปรึกษาพูดคุยรับข่าวสารจากผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนได้นะคะเพียงแค่พิมพ์คำว่าจับเทรนด์ลงทุน by LH Bank Advisory แล้วกดเข้ากลุ่มค่ะ
แล้วเราจะกลับมาพบกับคำแนะนำจาก LH Bank แบบนี้ทุกวันจันทร์ที่รายการเศรษฐกิจ Insight นะครับพักก่อนสักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาติดตามคอนเทนต์ที่น่าสนใจกันต่อครับ